ภายใน1อาทิตย์
ฮะ
จะบ้าเหรอแม่ฉัด
ก็ถ้าเผื่อแม่ยังเชื่อว่ามีคนสนใจที่จะเรียนอยู่นะคะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะครบนะ
14 คนเองครับยาย
แล้วถ้าไม่ครบล่ะ
ก็ต้องครบสิครับ
ถ้าไม่ครบ ก็ยกเลิกคลาส
ยกเลิกนะได้ แต่ฉันก็ไม่ยกโรงเรียนนี้ให้ใครเช่าหรอกนะ
โอ้ยแม่อย่าดื้อสิคะ
นี่ฉันไม่เคยพูดคำนี้กับแกอย่ามาใช้คำนี้กับฉัน
เอาเป็นว่า 14 คนนะครับ ผมจะได้เริ่ม PR course เลย
ภายใน1อาทิตย์
ฮะ
จะบ้าเหรอแม่ฉัด
ก็ถ้าเผื่อแม่ยังเชื่อว่ามีคนสนใจที่จะเรียนอยู่นะคะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะครบนะ
แม่ครับแต่อาทิตย์เดียวมันเร็วเกินไปอ่ะผมทำงานไม่ทัน
ไม่รู้ล่ะ ตามนี้นะคะ ว่าไงคะแม่
อืม
โอเคตามนั้น
14 คนเองครับยาย วันละ2 คนก็ครบแล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono 29